หนุ่มขับขี่มอเตอร์ไซค์มาร้องสายไหมต้องรอดโดยระบุว่าหน่วยงานมีความชุ่ย บริษัทรับเหมาขุดท่อร้อยสายไฟปิดฝาบ่อไม่สนิท คืนเดียวโดนไป10 ราย
บาดเจ็บกัน
บาดเจ็บกระนาวเลย
เนี่ยค่ะคือกล้องหน้ารถของพลเมืองดีเนี่ยบันทึกภาพตอนที่เกิดเหตุเอาไว้ได้ จะเห็นว่าคนเจ็บขับรถมาตามปกตินะคะ
โอ้
มันเป็นเลนขวาสุดอะค่ะทีนี้ล้อรถมอเตอร์ไซค์อะ
พอเอ็งนิ่งบ้างได้แล้วนะ
เหยียบไปตรงจุดที่มันเป็นจุดต่างระดับระหว่างพื้นถนนกับแผ่นเหล็กอะค่ะเสร็จแล้วมอเตอร์ไซค์ก็ลอยข้ามแผ่นไปส่วนคนขับเนี่ยถลายจากขวาสุดมาซ้ายสุดแล้วรถทางซ้ายอะค่ะซึ่งเขาก็ขับมาตามปกติเหมือนกันก็กลายเป็นขับทับ
โอเค
คนขี่มอเตอร์ไซค์
นิ่งไปกับพื้นเลยเนี่ย
โอ้สรุปแล้วได้รับบาดเจ็บนะคะแขนทั้งสองข้างหัวแล้วก็ใบหน้า
คือมาร้องกับสายไหมต้องรอดเอาคลิปนี้เนี่ย มาร้อง สะดุดแผ่นเหล็กที่ว่าโครงการนี้ เป็นของกรุงเทพมหานครที่ว่าจ้างบริษัทรับเหมาขุด ท่อร้อยสายไฟลงใต้ดิน หรือจะเป็นการไฟฟ้า อันนี้เดี๋ยวยังไม่ยืนยันแต่เป็นของใครมันก็อยู่ในพื้นที่กทมเนี่ย คืนเดียวเขาบอกว่า
10 กว่ารายค่ะ โอ้อันตรายมากจริงๆตรงแถวนี้มีอยู่อันนึง
ตรงไหน
พระราม 4เนี่ยจะมีอยู่อันนึงตรงไฟแดงอ่ะใช่ไหมทุกคนจะต้อง
ตรงไหนบอกมา บอกพิกัดมา
ไฟแดงตรงที่ปั๊มเชลอะค่ะ เวลาเราจะตรงมาช่อง 3ตรงมาช่อง3อะค่ะ
ขามาหรือยังไง ตรงมาบิ๊กซีเหรอ
ใช่บิ๊กซีอยู่ซ้ายมือ
หมายถึงไฟแดงตรงฝั่งโน้น
ตรงไฟแดงตรงนั้นน่ะฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ฝั่งที่ตรงมาแล้วเดี๋ยวจะเจอช่อง3ซ้ายมืออะค่ะ
ก็วิ่งมาจากตรงแยกคลองเตย
ใช่
วิ่งมาตรงถึงไฟแดงตรงสามแยก
ใช่ค่ะตรงนั้นที่มีปั๊มเชลอยู่ตรงสามแยก
สามแยกที่มีปั๊มเชลอยู่แต่ฝั่งนี้
ค่ะ
ฝั่ง
ฝั่งเดียวกับบิ๊กซี
พระรามสี่ขาออก
ฝั่งเดียวกับบิ๊กซี
ฝั่งเดียวกับบิ๊กซี
ฝั่งเดียวกับช่อง 3เป็นแบบนี้เลย
มันเป็นยังไง
ขนาดไบค์รถเก่งนะกระแทกกับปึ้ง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 อย่างเงี้ย
มันเป็นท่อหรือเป็นยังไง
แล้วคิดดูถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นแบบนี้เป็นแผ่นเหล็กอย่างเงี้ยค่ะ จนตอนหลังอ่ะไบค์ต้องไม่อยู่เลนนั้นและเวลามาถึงจุดนี้จะย้ายมาอยู่อีกเลนนึงแล้วดูเหมือนรถหลายคันก็จะทราบก็จะไม่ไปตรงนั้นแต่ถ้าคันที่ไม่รู้อย่างมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยค่ะอันตรายนะ
รอให้มีใครเป็นอะไรก่อนไหม ฮะ
ตรงนี้มีอยู่อันนึง
จริงเหรอ
จริง
ทำไมไม่น้องไบร์ทไม่บอกกับพี่ตั้งแต่ในรายการ ฮะ นี่ เฮ้ย ยังไง
แบบนี้เลยหน้าตาอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าว มีอีกท่านผู้ชม พอสมควร แล้วกลับมาไล่เรียงกันต่อ เมื่อวานนี้มีแง่มุมทางการเมืองมากมายถูกไหม เดี๋ยวรอท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งซิเป็นยังไง กรุณา ไหน
ใช่
น้องไบร์ทกำลังฟ้องใช่ไหม เนี่ยพอเลี้ยว
ฝั่งนู้นใช่พี่อาร์มชี้ถูกตรงนั้นแหละค่ะเราต้องชี้ยังไงให้คุณผู้ชมรู้ด้วยว่าตรงนั้นน่ะ แถวๆนั้นแหละค่ะมีอยู่อันนึงที่มันมาปิดแผ่นไว้
อ๋อ มันก่อนถึงบิ๊กซี ใช่ไหม
ฝั่งนี้ฝั่งเดียวกับบิ๊กซีฝั่งเดียวกับช่อง3 ค่ะ
แต่ก่อนถึงบิ๊กซี
ค่ะใช่
คือต้องวิ่งเลยมา
แยกตรงนั้นน่ะแยกตรงนั้นแหละมันอยู่แถวแถวแยกตรงนั้นนะคะ รถกระแทกอย่างแรงเลยตรงนั้นน่ะ
ฮะ
อ้าวคุณผู้ชมบอกก็ที่ไบร์ทบอกคือคลิปนี้แหละใช่ใช่ไหมคะ
ฮะ
เดี๋ยวกำลังหาก่อนใช่ไหม
ไหน อ้าว นี่ เฮ้ย เพราะคุณเอกภพบอกเดี๋ยววันนี้จะประสานงานใช่ไหม
ใช่เดียวกันใช่ที่เดียวกันเหรอคะ
อ้าว นี่
ใช่ไหมไหนขอดูคลิปเมื่อกี้หน่อยดิคะ
คลิปอะคลิป คลิปตะเกีย
ใช่ไหมใช่สามแยกหรือเปล่า
ฮะก็คุ้นๆไหม
แล้วฝั่งนู้นใช่ปั๊มเพลป่ะคะ น่าที่เดียวกันเลยพี่ยุทธเห็นไหม
จุดใต้ตำตอ
อ๋อไม่บอกแล้วเพราะตรงเนี้ยขนาดรถไบค์เป็นรถเก๋งใช่ไหมคะยังกระแทกเลยอ่ะ ใช่ที่เดียวกันเลยอันนี้แหละ
พอแล้วให้เพภาพหวาดเสียว
เห็นไหม
เคราะห์ดีที่บาดเจ็บไม่มากนะ แต่ก็บาดเจ็บเคราะห์ดีโอ้โหตาย
ค่ะ เนี่ยที่เดียวกันจริงด้วยเห็นไหมอ่ะ
ฮะ นี่
เมื่อวาน นึกแล้ววันหนึ่ง
นี่เองโชว์ศักยภาพของกล้องจากตึกเราใช่ไหม จะ show off ใช่ไหม ไหนแผ่นเหล็ก
นั่นไงคะ เห็นเอาไว้ชี้นี่ตรงนี้
นี่ไง
ตรงนี้เนี่ยแล้วตรงนี้แหละค่ะที่มันคมแล้วเวลารถมันมาอย่างเงี้ยกระแทกแรงเลยค่ะตรงเนี้ย เหมือนกับมอเตอร์ไซค์ท่านเนี้ยก็คือตรงนี้แหละเนี่ยหลังๆเอาไว้รู้ตรงนี้ไปก็เลยต้องมาเลนนี้ เพราะว่าไม่งั้นมันกระแทกนี่มอเตอร์ไซค์หลบเห็นไหมคะ มันกระแทกแรงจริงๆตรงเนี้ยค่ะมันนูน
นี่รถกระเด้งเลยรถกระเด้งเลย
ขึ้นมา
นี่อย่าให้เกิดขึ้นนะวิ่งวิ่งมาแล้วโป้งต่อหน้าภาพสดนี่ไม่เอานะ อ้าว
นั่นแหละ ใช่ที่เดียวกันจริงๆด้วย
เขาจะโชว์ศักยภาพของกล้องบนยอดตึก
<laughs> ซูมได้ไกลเลย
นั่นเห็นไหมกระดกเลยปิกอัพกระดกเลย
ใช่ใช่ค่ะ
นั่นมอเตอร์ไซค์กระเด้งนิดหน่อย
คือถ้ามาชะลอชะลอยังโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเรามาแบบขับตามปกติอะค่ะ
อืม อ๋อ
ที่เดียวกันจริงด้วย
ถนนในกทมนี่ของคมนาคมไม่ใช่เหรอไม่ใช่ของกรุงเทพมหานคร มีบางเส้นเท่านั้นเองที่เป็นของกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมเป็นต้นว่าศรีนครินทร์
ค่ะ
แต่โดยหลักถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยกรุงเทพมหานคร ใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่
ใช่ไหม
กำลังจะขี่ผ่านตอนนี้ระวังเลย ลงที่ต้องระวังเลย
อืม
มันไม่ใช่แจ้งไม่แจ้งมันไม่ควรเกิดตั้งแต่แรกพูดถูกก็ถูกนะ พูดอีกก็ถูก
แล้วมันอยู่มานานแล้วนะคะไอ้นี่เนี่ย
จริงเหรอ
เป็นเดือนๆแล้วตอนแรกยังนึกว่าเขาคงชั่วคราวมั้งใบกระแทกไปครั้งที่หนึ่งอ่ะนึกว่าสงสัยวันนี้เขาคงมาเปิดท่อทำอะไรปรากฏทุกวันนี้มันก็ยังอยู่อ่ะยังเป็นยังไม่เรียบ
ขณะนี้ประกวดประขันกันใหญ่เมื่อเช้าเส้นรามอินทราด้วยค่ะ
อ๋อก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
บ้านผม ตรงไหนล่ะนะ ฮะ
แต่กล้องเรานี่ชัดมาก
นี่ถามหาผู้ว่าใหญ่เลยชัชชาติอยู่ไหน นี่ มีอีกเยอะเลย คือ
นี่ไงไรเดอร์ส่งอาหารต้องใช้เส้นนี้ประจำผมเกือบล้มไปหลายที
แล้วยังไง
เนี่ยตรงนี้แหละใช่เลย ทีเดียวกัน
ไหน สงประภาดอนเมืองตลอดทั้งเส้นเลยค่ะ นี่เห็นไหม นี่ยกเป็นตัวอย่างนะ พอสมควร